เป็นไงอร่อยไหมสดสวบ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 บัวลอยไข่หวานฝีมือแม่
ท้องว่างเลยจะหมดชามนะ
จะหมดชามเลยไงอร่อยเลยฝีมือตัวเองอร่อยมาก
อืม อืม
อร่อยไหมเตี้ย อืมหวานพอดีนะ รู้หวานน้อยไปพ่อ
หวานดี
พอดีนะ
ไปกระเจี๊ยบเลย
คราวที่แล้วหวานมาก แต่ก็อร่อย
อืม
ฝีมือตัวเองต้องกินเยอะ
อืม
ๆกินไปมือลอยหย่องเย้าไป มะพร้าวเคี้ยวออกกันเนี่ยมะพร้าว มันก็บางแต่น่าจะเคี้ยวไม่ออก
ข้าว
ดิดๆแล้วกลืนเลยใช่ไหม
มีลูกหนึ่งเพิ่ม หม้อ ทำมะพร้าวแก้วดีกัน